ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องนะครับทุกท่านนะฮะที่รับชมรับฟังเพจของสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับวันนี้นะครับผมอุสมานอุ่นแอบนะครับทำหน้าที่นะครับบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของโรงเรียนและมัสยิดวันนี้นะฮะซึ่งเราจะมีการประชุมกันนะครับเกี่ยวกับทางด้านนะครับ การที่เราจะทำห้องน้ำนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับปรับปรุงห้องน้ำนะครับทั่วกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณอนันตาลีนะฮะและคณะกรรมการมัสยิดนะฮะที่จะได้ให้ได้เข้าประชุมกันในวันนี้นะครับอีกสักพักนึงครับหลังจากละหมาดวันศุกร์นะครับขณะนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่โรงเรียนวิจิตรวิทยานะครับซึ่งก็วันนี้ก็มีการแจกนะครับก็นมโรงเรียนนะครับรวมถึง อาอาหาร ผ้าอาหารกลางวันนะครับให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนะครับครับขณะขณะนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่นะครับของโรงเรียนวิจิตรแห่งนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะมาให้นะครับ ความกระจ่างนะครับกับเราว่าวันนี้นะครับหรือว่าโครงการนะครับนมของโรงเรียนนั้น มีจัดกันอย่างไรนะแล้วก็แจกกับเด็กนักเรียนอย่างไรบ้างครับขอเรียนเชิญท่านครูใหญ่นะครับครูใหญ่ชื่ออะไรครับทานโทษครับ
อ่า สมชาย ทองหมู่ครับ
ครับ โครงการของของโรงเรียนเกี่ยวกับนมโรงเรียนแล้วก็อาหารกลางวันกับเด็กเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ มันเป็น มันเป็นนโยบายของกรุงเทพมหานครครับว่าฟรี
ครับ
ยี่สิบ อย่าง
ครับ
นักเรียนทุกคนจะต้องได้รับ อ่า อาหารเสริมนม และอาหารกลาง อาหารเช้าอาหารกลางวันทุกคนครับ
ครับ ครับ
เป็นนโยบายครับ
ครับแล้วก็จะมีการแจกกันทุกวันหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งครับ
อ่า เป็นเทอมครับ เทอมละเทอมเทอมละครั้ง
เป็นเทอมแล้วฮะ
แต่ว่านมจะทยอยมาส่ง
ครับผม
ก็เมื่อ เมื่อบริษัทนมมาส่ง เราก็จะ อ่า แจ้งที่ปกครองมารับ
ให้มารับกันนะครับ ส่วนมากเด็กที่ เรียนอยู่ที่นี่นักเรียนที่นี่เนี่ยส่วนมากเป็นเด็กพื้นที่หรือว่าเป็นเด็กที่อื่นด้วยครับผม
ก็ ก็พื้นที่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในพื้นที่
เป็นเป็นพื้นที่นะครับ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับมีนักเรียนประมาณกี่กี่กี่คนฮะที่ที่โรงเรียนแห่งนี้
ที่โรงเรียนแห่งนี้มีประมาณ ไม่ใช่ประมาณครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน
ครับก็ก็ถือว่าเยอะเป็นโรงเรียนที่ใหญ่โรงเรียนหนึ่งนะครับ
ก็
แล้วก็ส่วนมากนะฮะการจัดงานของของโรงเรียนเนี่ยมีการจัดงานเมื่อไหร่และอย่างไรบ้างครับ
จะจัด เอ่อ อะไร สายสัมพันธ์ปีละครั้งครับ
ฮะ ฮะอันนี้ก็คือมีคุณสมรนะฮะอามัดกุลเป็น
คุณสมรเป็นเป็น เป็นประธานใหญ่
เป็นประธานใหญ่ที่โรงเรียนวิจิตรแห่งนี้
ใช่ครับ
นะครับก็อยากจะให้นะท่านผู้ใหญ่นะครับฝากอะไรถึงกับพ่อแม่พี่น้องนะฮะหรือว่าผู้ปกครองที่จะมารับของกันรับได้วันไหนอย่างไรเวลาไหนบ้างครับ
อ่า ก็แจ้งกับผู้ปกครองกับเด็ก
ครับ
เอ่อ ทางโรงเรียนจะ จะมี จะมี กลุ่ม ไลน์ ครับแจ้งแจ้งกับ
ครับผม
กับผู้ปกครองว่า อ่า วันไหนที่นมมาก็จะแจ้งเป็น เป็นเอ่อเป็นประสานเดียวกันว่าอ่าช่วงเช้า ระดับห้องนี้ห้องนี้มามารับ อ่าภาคบ่ายอ่าประถมปลายมารับอย่างนี้ครับเพราะว่า
ก็คือมารับได้ที่อ่าลาน
เอ่อ
ลานกีฬาได้เลย
ลานกีฬาได้เลย
ครับผม
จะจะจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอยู่แล้วครับ
ทราบล่วงหน้าทางไลน์กลุ่มของของโรงเรียนอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ทางไลน์กลุ่มครับ ครับแล้วก็เพจ เพจของของของกลุ่มของโรงเรียน
เพจของกลุ่ม ของโรงเรียนมีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับมีประชาสัมพันธ์โรงเรียนอยู่แล้วครับ
ครับก็อยากอยากจะฝากนะท่านอาจารย์ใหญ่นะฮะช่วยพาผมไปดูนิดนึงนะครับว่าวิธีการที่เรามารับของหรือว่าแจ้งมาในกลุ่มไลน์แล้วมีวิธีการขั้นตอนที่จะรับ ของนะครับก็คือนมโรงเรียนและก็ทุนอาหารกลางวันกับเด็กยังไงบ้างครับ
ก็ปกติก็ต้องต้องเข้ามาเข้ามาก็ต้องเอ่อสแกนคัด
ครับ
คัดกรองตามมาตรฐานของโควิด
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปแจ้งชื่อกับคุณครูประจำชั้น
ครับผม
เมื่อแจ้งชื่อก็เซ็นชื่อรับทราบ
ครับ
แล้วก็รับนมรับเอ่อเงิน
ครับก็เป็นอาเสร็จพิธี
เป็นอาร์ ซี พี
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะท่านอาจารย์ใหญ่นะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนะให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนด้วยนะครับเพื่อมารับของตาม
ครับครับ
นโยบายของรัฐบาลนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ใหญ่นะครับ
ใช่
ที่ให้นะครับโอกาสกับเราได้มาดูนะครับวิธีการทำงานของท่านนะฮะก็ถือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สะอาดนะครับแล้วก็ มีการจัดการที่ดีนะครับก็ขอให้ครูใหญ่นะฮะจงปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ดีๆต่อไปและขออายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ ขอขอบคุณครูใหญ่มากครับผม ครับเดี๋ยวเราจะแพนไปให้ดูอีกนะครับว่าหลังจากที่เราคุยกับครูใหญ่โรงเรียนวิจิตรวิทยาแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งนะฮะเราก็จะมีการประชุมนะฮะที่มัสยิดแห่งนี้นะครับก่อนละหมาดวันศุกร์นะครับ และหลังหลังจากหลังจากละหมาดวันศุกร์แล้วเราก็จะมีการ สัมภาษณ์นะฮะท่านอิหม่ามนะฮะสัมภาษณ์กรรมการนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของมัสยิดนะฮะแล้วก็ งานนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อไปของมัสยิดแห่งนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมของมัสยิด ทางด้านการศึกษาก็ดีนะฮะทางด้าน อื่นๆก็ดีนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกับทาง คณะกรรมการของมัสยิดนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ามัสยิดนะครับซึ่ง วันนี้นะครับมีการเรียนการสอนของ นักเรียนนะฮะนักเรียนผู้ใหญ่ด้วยนะครับ นะครับนี่ผมก็เข้ามาในพิธีแล้วก็เจอนะครับท่านโตเซียท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคนที่บริการนะครับแล้วก็ต้อนรับพวกเรานะฮะที่มาประชุมนั้นได้ดีมากนะครับก็อยากจะเรียนถามว่าท่านโตเซียชื่ออะไรครับ
ชื่ออาหมัดครับ
อามัดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับก็ท่านโตเซียเนี่ยก็อยู่ที่นี่หรือว่าบริการหรือว่า
ที่นี่เลยครับ
ทำความสะอาดที่นี่มานานแล้วใช่ไหมฮะ
แปดปีครับ
แปดปีแล้วหน้าที่ของโตเซียมีอะไรบ้างครับขอโทษครับ
ก็ทั่วไปทุกอย่างครับ
ครับ
ทั้งความสะอาดบริการดูแล
ครับ
ทุกทุกหมดทั้งหมดเลยครับ
ครับก็ครับขอบคุณครับโตเซียครับที่ช่วยบริการพวกเรานะให้มาร่วมละหมาดแล้วมัสยิดสะอาดนะสะอาดสะอ้านมากนะครับผมไปตรวจสอบมาแล้วเมื่อกี้นะฮะรวมถึงการบริการของโตเซียด้วยนะครับ
อาจารย์ด้วย
ก็ถือว่าเป็นโตเซียอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ มีความรับผิดชอบแล้วก็มัสยิดสะอาดสวยงามและบริการดีมากครับก็ต้องขอบคุณโตเซียด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะแพนไปให้ดูด้านในนะครับว่า อ่าเรามีการเรียนการสอนอย่างไรนะฮะเดี๋ยว ผมจะพาไปพบกับท่านอิหม่ามก่อนนะครับท่านอิหม่ามมาถึงแล้วนะครับ ครับ เราไปพบกับท่านอิหม่าม
มาเปิดห้องนู้นให้หน่อยดิ
ครับ